งา
อุ้ยนัก
แค่นี้กิโลก็
5 โล
5 กิโลต่อน้องนิ่งสั่งลูกเพจยำหู้มานะครับ
เพจยำหู้
อะไร นี่ลงมือพาด้วยนั่นก็นานุชไม่กล้าขายทุเรียนเก่านะครับนี่
หอมมาก
กล้าขายทุเรียนเก่าแล้วพาบัตรจ้างนะ
ก็หมอมีเขียงเด้โดนนั่นเด้เอาเขียงมันบ่
ก็หวานให้พี่กบพา
เอาเขียงแล้วน้อง
แล้วกบมาพาเร็ว
ไม่กบมาพาไม่กบ
กบมาพา
เอาเปลี่ยน
ขอเปลี่ยนคนนะครับไงก็หน้าผมแหม นักมาก
มา เอาเขียงเอาเขียงมาดีกว่า
ลุ่มบ่ผู้ซาดลุ่มบ่นี่ก็ได้
ลุ่มนี้
ลุ่มเอาไงมันจะง่ายกว่าครับ
เอาซาดก็
มันแล้วมันสุกแล้ว
เขาจะโบ้จะได้
เวลาขีดเลยขีดตามห้อยมันเลยนี่กินยังไงก็ได้ห้ามเข้าเนื้อ
อุ้ยตังมือทุเรียนขดไงค่ะจะอร่อยกว่า
กระดาษกล่องมันน่ะนะ
แผงทุเรียนแม่จันยาหรือเปล่า
มาใจเอาไปเลย
ทุเรียน
คนมาเข้ากันเลย
มาเข้าเนี่ย
นี่ก็เป็นแม่ก้าทุเรียนเก่านะครับ
เปิดประตูให้น้องเกียร์หน่อย
อันนี้น้องเช้าเช้าเคยหันทุเรียนมีหนามปะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพาออก
นี่สีเหลืองๆเลยครับ เออขายใหญ่
เฮ้ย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 โนโนนะจ๊ะโนโนจ้ะกินไหมจ๊ะทุเรียนอ่ะน้ำปักนะจ๊ะ
เข้าไปแล้วฟังกำอยู่
ของแต้
กันปันกันพ่อเมียหรือว่าหลาน
ทำไมต้องกันตัวเมียเลย
ถ้าจะอร่อย
กับแม่เมียมีเนาะ
FC
เหลือแต่พ่อเมียเนาะ
โอ้
ข้าวเนื้อ
ข้าวเนื้อ
แข็งอะ
แข็งป๊อก
อันนี้อย่ามาแข็งอ่ะ
เหมือนทุเรียนนุ่ม
ตั้งนอกกรอบตั้งใน
แต่มันหอมนะ
แต่พูดเป็นตอยเกี่ยวมันนี่
ถ้าทุเรียนแบบนี้นี่จบเลยการทายมีเนี่ยสั่งมาใจเพจ
ดีอยู่จ้า ทุเรียนงามอยู่แล้ว
ที่มันหอมอยู่นะ
มันน่ารุนเหลือเกินคนนี้
น่า
จานรู้
จานอยู่ตี
ตักเอา
โอ้ my god โอ้ my god อู้เหลืองอายามรสเนื้อ
ทุเรียนกรอบ
แม่นั่นมาจิ้มหน่อย
เป็นได้ห้อง
กรอบ
จานกับเหลืองทุเรียนกับเหลือง
หวาน
มันก็หอมแล้วนะ
มันหอมอ่ะ
อร่อย
ถ้าคนกินอันนี้นะ
แต่แกะไปแล้วไง
คนนี่ มันหอบกิน สวยนะ อ๋ออันนี้กินรสของกัน อันนี้
เดี๋ยวขาดทุนไป30,000กัน
เป็นไม่กล้าทุเรียน
ทุเรียนดิบมาขายบ้านเขาต้องขายทุเรียนซุกเนาะ
แบ่งกันชิม
น่าขายก็
แบ่งกันชิม
ลองชิมนะมาครับ
หวานอยู่
ชิมกันกัน
หวานมันอยู่
นี่ครับทุกคน
อร่อยอยู่หรอ
นะ โอ้ล้ำอยู่
ล้ำล้ำต้องออกไปแล้ว
หวานมากเลยครับ
ยัดว่าโอเคอะโอเคแล้วนะ ไม่รู้เลี่ยงซะเลย พอ5 กิโล
ลำบากกว่าติแกะเนี่ย เช่นไทย ทุเรียน
ปูปุ้นมันจะกะ
ปูนี่ปูไหน
ใช่ว่าหมูที่ปอกทุเรียนปอกอย่างมาต้มเตะ กี่เปิ้นอยู่แหมตีปาดแหมตี ยังมาเก่งไงนะ
ทุเรียนหวานมาก
เปิ้นพากันจะได้หัวเขาจะพาที่เนี่ย
นี่ภูใหญ่ ภูใหญ่ของโซดากับเป๊ปซี่
เอาให้โซดากับเป๊ปซี่ไหม
โซดากับเป๊ปซี่กินเห็นละ คนมันต้องกินอะ ฮ้อน
เอานี้ให้ยังไง
ทีมันต้องกินอ่ะ
ทำไม
ที อ้าว ทีคือโซดากับเป๊ปซี่ไง
เป๊ปซี่มากินเปลือกไง ล้ำๆ นะ เหมือนเม่นกี่ตัวกินไปครบ
นั่นเงาเนาะ ชี้ย่อยนะ
เชี่ย เชี่ย ทำไมเขาบอก
เขาทำไมปอกง่ายจัง
นี่คือทุเรียนยังบ่สุก นี่คือทุเรียนสุก
ดู
โอ้
จะสีละอะ
ตีตกมันได้เลย
ตกบ่ได้เลยอะ ตกคือกินอะ คืออะไรก่อน
หยอก เริ่มเลย แหลมพูน
อยู่นะว่าบ่ได้
เออ มันหอมแล้วก็คนลูกกินติ๊กๆ เนาะ
ต้องกดเชื้อโรคเพราะว่ามีของอย่างต้องใช้เชื้อโรค เชื้อโรคก็จะลบ
ปอกทุเรียนมันลำบากลำบน ก่อนขายทุเรียนแม่บ่เคยปอกเลย ปอกมึงนั่น เอาคนรุ่น
อ้าวเนาะ เอ้ว
ดอก
หมด หมด ยังมาอิ่มเลยก่ะ
เหมาะๆ เลย โอ้
อ้าว
โอ้
โอ้
อุ้ย เอาละครับ
400 ไปคุ้มนะนี่
400 ไป
490
490 บาท
นี่ครับ 500 บาทได้กุ้มอุ้มเลย
คือครับ ฮัลโหล น้อง จำเหรอ งามๆ เหรอ จานแถบหัก
จานแถบแตก
จานแถบแตก
อันนี้คนชอบกิน